ZAAB TODAY
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ZAAB TODAY ฮะวันนี้มาอยู่กับผมเต๋อรัตนันนะฮะแล้วก็พี่ก๊อฟครับ
อ้าวนะฮะวันนี้เราก็มีข่าวมาฝากเยอะแยะมากมายเหมือนเช่นเคยนะครับ
ใช่ครับ
เราก็จะมาขยี้เขย่าเกาทุกข่าวแบบละเอียด
ใช่แล้วนะฮะ
นะ ครับ
ทันทุกกระแสแชร์ได้ทุกข่าวไม่มีมั่วแน่นอนครับ
เอาละฮะเดี๋ยวเริ่มที่ข่าวนี้เลยข่าวนี้จริงๆเนี่ยเราก็ เล่าอยู่เรื่อยๆนะคุณผู้ชมกรณีเนี่ยเข้าใจนะ
ครับ
ก่อนอื่นบอกก่อนเลยว่าเข้าใจ
อืม
เป็นประเพณี
ครับ
ที่สืบทอดต่อกันมายาวนานแล้ว
ครับ
เรากำลังพูดถึงเรื่องของการบั้งไฟการเล่นบั้งไฟนะฮะแต่ว่าที่เราเคยบอกไปก็เช่น
อืม
การทำเนี่ยบางครั้งมันใหญ่โตไปไหม
ครับ ความปลอดภัยมีหรือเปล่า
ดินปืน บางครั้งเนี่ยที่ข่าวที่เราเล่าไปเนี่ยฮะมันสูงถึงขั้นว่าโอ้โหเครื่องบินบินผ่านเนี่ยยังขึ้นไปถึงได้ตรงนั้นอ่ะ
อา ครับครับ อืม
มันสูงเกินไปหรือเปล่า
ครับครับ
มันมีเรื่องรายละเอียดนะฮะก็คือมองกันว่าเอาตามความเหมาะสมดีกว่า
ครับ
เอาแต่พอดีพอดีนะครับล่าสุดนะฮะมันเกิดเหตุระทึกขวัญเกิดขึ้นอีกแล้วนะครับเกิดขึ้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะเขามีการจุดบั้งไฟกันนี่แหละนะครับแต่ครั้งนี้ฮะบั้งไฟแสนมันระเบิดคุณผู้ชม
อื้อฮือ
แล้วระเบิดเสร็จแล้วเนี่ยมีคนที่ได้รับบาดเจ็บนะฮะถึง37ราย
ครับ
ลองชมภาพกันก่อนเชิญครับ
อ้อ ว้าว
คุณผู้ชมลองชมนะเรามีภาพหลายมุมลองชมกันก่อนนะฮะลองชมดูก่อนเนี่ยฮะ
ครับ
เนี่ยครับ
โอ้โฮ
โอ้โหมันอันตรายมากๆเลยฮะนี่อีกมุมหนึ่งนะ
เออ
จะเห็นนะครับว่าจังหวะที่เขามีการจุดไฟแล้วเนี่ย
อืม
เหมือนดินปืนมันมีปัญหาเนี่ยจังหวะเนี้ยเดี๋ยวแล้วมันระเบิด
ครับครับ มันก็ระเบิดเลย
พอมันระเบิดปุ๊บมันเหฮะมันเปลี่ยนทิศเลยคุณผู้ชมมันวิ่งลงพื้นครับ
ครับ ครับ
มันวิ่งลงพื้นแล้วคนแถวนั้นก็เยอะอ่ะก็กระจายกันอยู่หลายๆทิศทาง
เออ ครับครับครับ
นะครับ มันก็เลยเกิดอุบัติเหตุนี้ขึ้นนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเย็นนะครับวันที่16มิถุนายนโดยที่หน่วยกู้ชีพครับตำบลโพศรีสว่างครับได้รับนะฮะนี่ฮะโอ้โหนี่ดูภาพสิ
โอ้โฮ ครับ
คนที่ได้รับบาดเจ็บนะครับเขาบอกว่าได้รับแจ้งเหตุมานะครับว่ามีเหตุฮะบั้งไฟระเบิดทำให้มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บหลายรายนะครับโดยที่เหตุที่เกิดเนี่ยเกิดขึ้นบริเวณด้านหลังวัดพระธาตุอุปมุงนะครับก็เป็นการจุดประจำปีจุดกันอยู่เรื่อยๆนะครับ
เออ ครับ
ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บนะครับมี37รายด้วยกันมีทั้งผู้ชายผู้หญิงนี่ดูสิคุณผู้ชมดูเห็นไหม
อืม เออ
อาการหนักนะ
ครับ
คือมันมีคนที่อาการหนักด้วยนะฮะถึงขั้นปั๊มหัวใจเลยนะครับ
อืมครับ
บางคนนะครับก็เป็นแผลฉีกขาดนะครับบางคนก็เป็นรอยไหม้ตามตัวนะฮะมีหมดสติไป3รายนะฮะตอนที่เกิดเหตุนะครับก็มีการปฐมพยาบาลแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลในทันที ชาวบ้านครับรายหนึ่งเขามาเล่าอย่างนี้ฮะ เขาบอกว่า คือมันเป็นงานประจำปีซึ่งคนเนี่ยมักจะเดินทางมากันอยู่แล้ว
ครับ
นะฮะเพื่อมาร่วมประเพณีนี้นะครับมีจุดให้ชมเนี่ยหลายบั้งมากนะครับ
อืม
โดยที่คนเนี่ยก็ค่อยๆแห่กันมาแห่กันมาฮะจนภาพบรรยากาศอย่างที่เห็นมันก็คึกคักนะฮะคนแน่นไปหมดทีนี้พอเริ่มจุดไอ้ดอกเนี่ยฮะมันระเบิดเลยครับ
ครับ โอ้โฮ
พอระเบิดปุ๊บมันเสียหลัก
ครับ
คนตกใจนะฮะก็วิ่งหนีกันนะครับสุดท้ายก็อย่างที่เห็นสภาพไปเมื่อสักครู่
อื้อฮือ
มันก็ต้องมีวิ่งชนกันบ้างมันมีล้มกันบ้างนะฮะต้องยอมรับนะผมว่าอาจจะมีการเหยียบกันเกิดขึ้นก็ได้
ใช่ ครับ อืม ครับ
นะฮะซึ่งฝ่ายจัดงานแข่งขันนะฮะเขาบอกว่าการแข่งขันการจุดบั้งไฟเนี่ยจริงๆแล้วทุกปีเขาจะมีการทำประกันชีวิตเอาไว้
ครับ
สำหรับอะไรล่ะสำหรับป้องกันอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้น
ในกรณีแบบนี้เป็นต้น
เพราะฉะนั้นคนที่ไปร่วมงานแล้วได้รับอุบัติเหตุเนี่ยไม่ต้องห่วง
ครับ
เดี๋ยวเขาดูแลเต็มที่ 100% นะฮะแต่ยังไงก็ตามเนี่ยเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาต้องมีการสืบสวนสอบสวน
ครับ
เพื่อหาข้อมูลที่เท็จจริงนะฮะเพื่อหาผู้ที่ทำความผิดนี้เพราะว่าอะไรครับเขามีการตั้งข้อสังเกตคุณผู้ชมครับ
อืม
ชาวบ้านแถวนั้นเขาบอกว่า มันเป็นไปได้นะว่าบั้งไฟดอกเนี้ยไอ้บั้งไฟแสนเนี่ย
ครับ
มันน่าจะไม่ได้มาตรฐาน
อืม
เขาก็ถามว่าเพราะอะไรอ่ะ
ครับ
เพราะว่าอย่างนี้ฮะเขาบอกว่าบั้งไฟดอกนี้ไม่ได้มีการระบุว่าทำมาจากค่ายไหน
อ๋อ
ปกติมันจะมีการบอกนี่หรอไหม
คือโดยปกติคือเวลาจัดงานบั้งไฟขึ้นมาเนี่ยเขาจะต้องบอกว่าบั้งไฟนี้มาจากค่ายนี้นะ รับรองมาตรฐานโดยค่ายนี้
หรือว่าสนับสนุนโดยคุณเต๋ออะไรก็ว่าไปแต่เขาบอกว่าดอกเนี้ยมันไม่มีการระบุออกมา
ครับผมอืมๆๆ อืมๆๆ
คาดเดาว่าชาวบ้านน่าจะทำกันเอง
ครับ
แล้วเอามาร่วมงานมันเลยไม่ได้มาตรฐานหรือเปล่า
อ๋อ อืม
เขาบอกว่าอย่างนี้นะฮะ
อื้อฮือ
เนี่ยครับแหมมันก้ำกึ่งจริงนะ
อืม
ระหว่างประเพณีกับ
ครับความอันตรายความปลอดภัยอะนะครับ
ความสนุก นะคืออยากให้แยกให้ถูกต้องนะ
อืม
ประเพณีก็ประเพณีมันจะมีกฎกติกามารยาทอยู่
ครับ
แต่ถ้าเอาความสนุกเข้ามาเกี่ยวเนี่ยคุณ
อืม
มันจะเกินเลยขอบเขตไง
ใช่
อย่าเอาความสนุกเข้ามาผสม
ครับ
ในเรื่องราวของประเพณี
ก็ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยด้วยนะครับ
นะฮะ
นะฮะอ้าวมาอีกเรื่องต่อมาเรื่องต่อมานี่ก็น่ากลัวไม่แพ้กันเลยฮะเป็นเหตุเพลิงไหม้ที่เกิดขึ้นในปั๊มน้ำมันครับผมต้องบอกว่าทำเอาคนวิ่งหนีตายกันวุ่นเลยต้นเหตุเนี่ยมาจากรถกระบะคันหนึ่งฮะคือยางระเบิดแล้วปรากฏว่ารถเนี่ยเสียหลักนะฮะแล้วก็พุ่งเข้าชนตู้หัวจ่ายน้ำมันทำให้เกิดไฟลุกท่วมแล้วตัวหัวจ่ายน้ำมันระเบิดครับผมเหตุการณ์นี้เนี่ยทำให้เด็กปั๊มนะฮะได้รับบาดเจ็บ1รายด้วยกันฮะ
โอ้โห โอ้เนี่ยเหรอ นี่ตอนพุ่งเข้าไปแล้วนะ
อันนี้เข้าไปแล้วแล้วก็ระเบิดเรียบร้อยแล้วนะฮะ
โอ้ โอ้โห
เหตุการณ์นี้ครับเกิดขึ้นภายในปั๊มน้ำมันตำบลนอกเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับที่เกิดเหตุเนี่ยก็พบรถกระบะสีขาวนะฮะตัวรถอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยคาอยู่บนฐานที่ตั้งตู้หัวจ่ายน้ำมันครับไฟลุกท่วมรถกระบะทั้งคันพบรถมอเตอร์ไซค์อีก2คันนะครับถูกไฟไหม้ด้วยไฟเนี่ยลุกลามขึ้นฝ้าเพดานของตัวปั๊มน้ำมันอย่างรวดเร็วนะครับรถดับเพลิงก็ช่วยกันระดมฉีดน้ำระงับเพลิงอย่างเร่งด่วนเนื่องจากเกรงว่าไฟเนี่ยจะลุกลามไปยังตู้จ่ายน้ำมันอื่นๆเจ้าหน้าที่ก็ใช้เวลาประมาณ30นาทีนะครับเพลิงจึงสงบลง
ครับ
มีรายงานว่ามีเด็กปั๊ม1รายนะฮะได้รับบาดเจ็บตามร่างกายเล็กน้อยพนักงานเติมน้ำมันเนี่ยเล่าว่าขณะที่กำลังเติมน้ำมันรถอยู่นะครับก็ได้ยินเสียงลักษณะคล้ายยางล้อรถระเบิดพอหันไปตามเสียงปุ๊บเห็นรถกระบะครับพุ่งเข้ามาชนกับตู้จ่ายน้ำมันจนไฟเนี่ยลุกติดตู้จ่ายน้ำมันคนขับรถกระบะเนี่ยนะฮะก็วิ่งหนีออกมาได้จากนั้นก็เริ่มมีเสียงระเบิดดังขึ้นหลายครั้งก่อนรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยเหลือนะครับโดยรถมอเตอร์ไซค์ที่เสียหายทั้งคันเนี่ยเป็นของลูกค้า1คันแล้วก็เป็นของพนักงานอีก1คันนะฮะ
อืม ครับผม
ทางด้านคนขับรถกระบะครับเขาเล่าเหตุการณ์ ให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจฟัง
ครับ
เล่าทั้งน้ำตาด้วยนะฮะว่าตนเนี่ยขับรถออกจากทำงานจะไปล้างรถนะฮะแต่ว่าพอมาถึงบริเวณที่เกิดเหตุก็เลี้ยวรถเข้าไปจะล้างรถอยู่ๆรถเกิดยางแตกครับนะฮะก็ไม่สามารถบังคับรถได้ทำให้รถเนี่ยพุ่งเข้าชนกับป้ายและพุ่งชนเข้ากับตู้หัวจ่ายน้ำมันหลังจากนั้นก็เกิดเหตุไฟไหม้ตกใจมากก็เลยรีบวิ่งออกมาจากตัวรถได้ทันคราวนี้ไปสอบถามพนักงานปั๊มน้ำมันอีกหนึ่งคน
ครับ
ให้การไม่เหมือนกันพี่ก๊อฟ
อ้าวทำไมอย่างนั้นล่ะ
ให้การขัดแย้งกันเลยนะฮะเขาบอกว่าเขายืนยันครับว่าเห็นมีคนนั่งรถมาในรถกระบะคันดังกล่าวเนี่ย2คน
เออ ครับ
เป็นคู่ชายหญิงนะฮะขับรถเข้ามาในปั๊มแต่ว่าหลังเกิดเหตุเนี่ยผู้ชายหายตัวไปก็เลยคาดเดาว่าทั้งคู่เนี่ยน่าจะมีปากเสียงกันในรถแล้วก็ยื้อแย่งพวงมาลัยกัน
อ๋อเหมือนทะเลาะกันเลยเกิดอุบัติเหตุอย่างเงี้ยเหรอ
ฮะ
อ๋อ
แล้วก็เลยเป็นที่มาว่ารถก็เลยพุ่งเข้ามาชนตู้หัวจ่ายน้ำมันแล้วก็ทำให้มันระเบิดเกิดเหตุเพลิงไหม้แบบที่เห็นเนี่ยนะฮะ
อ๋อ ครับ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ทำการบันทึกภาพเก็บไว้เป็นหลักฐานพร้อมกับเรียกตัวคนขับนะฮะแล้วก็พนักงานปั๊มน้ำมันที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยมาสอบสวนแล้วก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิดด้วยหาสาเหตุของอุบัติเหตุที่แท้จริงนะฮะเพื่อดำเนินคดีต่อไปเพราะว่าเขาประมาณความเสียหายเอาไว้เบื้องต้นนะฮะณตอนนี้เนี่ยน่าจะอยู่ที่ราวๆ2 ล้านบาท
อืม เออมันต้องหาข้อมูลที่แท้จริงออกมานะเพราะว่ามันเป็นคนละเรื่องนะคุณผู้ชม
ใช่ ครับ
ถ้าหากว่ายางระเบิดอย่างที่บอกมันจะเป็นเรื่องของอุบัติเหตุ
ครับ
แต่ถ้าหากว่าเป็นการทะเลาะกัน
ทะเลาะกันและยื้อแย่งพวงมาลัย
อันนี้เป็นความประมาท
ครับ
คนละเรื่องกัน นะฮะ
โอ้แต่นี้ก็ต้องรอดูกล้องวงจรปิด
อืม
จากทั้งของฝั่งด้านนอกแล้วก็ทั้งฝั่งในปั๊มอีกทีหนึ่งน่าจะเป็นหลักฐานสำคัญ
อืม
นะฮะ
น่าจะมีแหละ
ครับ
เนาะ โอ้โหแต่ดูดิดูหูไฟมันลุกแบบน่ากลัวนะ
ครับ
ไฟไหม้ในปั๊ม
พอชน ตู้จ่ายน้ำมันนะพี่เออ
น้ำมันเนาะ ในปั๊มแก๊สอะไรอย่างเงี้ยโอ้โห
ครับ
น่ากลัวน่ากลัว ระวังกันหน่อยนะครับ ไปอีกหนึ่งเรื่องฮะอันนี้เป็นเรื่องเตือนภัยนะครับสังคมปัจจุบันเนี่ย บางคนเขาบอกแหมมันแอบโหดร้ายอยู่พอสมควรนะแต่ว่ามันก็ไอคนที่มันจะคิดอะไรชั่วๆมันมีน้อย
อืม อืม ครับ
แต่มันก็มีบ้าง
อืม
เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังตัวกันหน่อย
ครับ
เหมือนผู้หญิงคนนี้คุณผู้ชมครับเธอเป็นนักศึกษาที่ไปฝึกงานที่โรงพยาบาลแห่งนี้นะฮะเธอก็บอกว่าฝึกงานมันเนี่ยประมาณสัก3เดือนประมาณนี้3 เดือนกว่าๆเธอก็ไปเจอกับคนคนหนึ่งฮะที่เป็นผู้ช่วยพยาบาลอยู่ที่โรงพยาบาลนั้น
ครับ
ผู้ชายคนนี้ เธอเล่าว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะเวลาเจอเธอเนี่ยก็พยายามจะมาเกาะมาแกะอะไรนิดๆหน่อยๆเวลาที่เธอฝึกงาน
อืม ครับ
เธอก็พยายามทนเพราะเธอเข้าใจว่า
อืม
คงเจอแค่ระยะเดียวนะเราก็ตั้งใจทำในส่วนของเราไป
อืมๆๆ ครับ
นะฮะจนกระทั่งเธอฝึกงานเสร็จมันก็มีการแยกตึกกันนะฮะเธอก็บอกก็ไม่ค่อยได้เจอผู้ชายคนนี้ละเธอก็สบายใจ
อืม
แต่ปรากฏว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยฮะวันนั้นเธอกำลังจะเปลี่ยนกะนะครับเธอก็สั่งอาหารมามันพอจะมีแกลบเวลาให้ได้ทานอาหารสักประมาณสัก1 ชั่วโมงเธอก็สั่งอาหารจากร้านแถวๆนั้นมานะครับแม่ค้าบอกว่าพอดีช่วงนั้นคนเยอะ
ครับ
นะฮะคือค่อนข้างยุ่งอาจจะมาส่งไม่ได้นะครับเธอก็บอกก็ยังไงก็มาส่งให้หน่อยละกันเดี๋ยวเธอรอนะครับตัดภาพไปที่ร้านค้า
ครับ
นะฮะปรากฏว่าผู้ชายคนที่ผมเล่าไปเมื่อตอนต้นเนี่ยฮะ
อืม
ไอ้ผู้ชายคนนี้นั่งอยู่ที่ร้านนั้น
อืม
กำลังแบบว่ากึ่มๆอยู่เลย
ครับ
นะฮะเหมือนแอบฟังหรือยังไงก็ไม่ทราบได้
อืม
นะฮะถามแม่ค้าบอกอ๋อจะเอาข้าวไปส่งที่ตึกนั้นเหรอ
ครับ
ส่งให้คนนี้ใช่ไหม
อืม
โอ้ยเดี๋ยวไปส่งให้ก็ได้
อ๋อ
เป็นทางผ่าน
ครับ
เดี๋ยวจะไปเข้าเวรจะไปเข้ากะเดี๋ยวเป็นทางผ่านดูแวะไปส่งให้นะครับหลังจากนั้นครับแม่ค้าก็เห็นว่าก็เป็นคนที่อยู่ในโรงพยาบาลอยู่แล้วนี่
อืม ครับ
มันก็เจอกันอยู่เรื่อยๆคงไม่มีอะไรมั้ง
อืม
แม่ค้าก็เลยไว้ใจฮะก็เลยให้ข้าวผู้ชายคนนี้ไปส่งให้กับน้องฝึกงาน
อืม อืม
แต่หลังจากที่ผู้ชายคนนี้ เอาข้าวไปส่งให้น้องฝึกงาน
ครับ
ผู้ชายคนนี้บอกน้องว่าอ้าวเดี๋ยวไปสแกนจ่ายเงินนะ
อืม
มันมีใบอยู่ใบให้สแกนอ่ะ
อาครับ
เนี่ยไปสแกนนั้นอ่ะวางไว้จนเรียบร้อยแล้วน้องผู้หญิงคนนี้ฮะก็หันไปยกมือถือมาเพื่อที่จะสแกน
ครับ
ระหว่างที่กำลังจะสแกนเกิดอะไรขึ้นชมคลิปฮะ
อืม
เนี่ยฮะผู้ชมลองชมภาพไปนะครับนี่ฮะอีตาเสื้อฟ้านี่แหละ
อืม
เนี่ยเนียนๆมานะฮะนี่นะฮะเอาข้าวขึ้นมาให้แล้วนะ เดินเดินครับระหว่างสแกนทำอะไรครับ ล็อกคอฮะคุณผู้ชม
อ้าว
มันล็อกคอนะฮะแล้วมันพยายามลากน้องครับไปทางเนี้ยฮะเหมือนเป็นประตูบันไดหนีไฟอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าน้องสู้ครับนี่ฮะ
อาๆๆๆนี่น้องเข่าเข้าไปทีหนึ่ง
สู้ฮะ น้องสู้นะครับน้องพยายามเอาตัวรอดนะฮะ โอ้โห
โอ้นี่เข้าไปเตะด้วย
น้องโกรธมากครับน้องบอกดูมันสิดูมันทำกับเธอสิมันทำอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะ
เออ ครับ
เธอบอกว่าสุดท้ายนะครับ ทางโรงพยาบาลจัดการไอ้ผู้ชายคนนี้เรียบร้อยแล้ว
ครับ
ให้ออกไปแล้วฮะ
อืม
ให้ออกไปแล้วครับนะฮะส่วนตัวเธอเนี่ยเธอบอกว่าถ้าเกิดยังไงก็ตามพอคนเห็นคลิปนี้แล้วเนี่ยอยากจะบอกก่อนว่าเธอตั้งใจเอาคลิปนี้มาเตือนภัยเฉยๆ
ครับ อืม
ไม่อยากให้ทัวร์ไปลงที่โรงพยาบาลนะเพราะว่าอะไรเพราะหลังจากที่เกิดเหตุการณ์นี้ตามภาพเนี่ยคุณผู้ชมปรากฏว่าคนที่อยู่รอบข้างเขาก็วิ่งเข้ามาช่วยนะ
ครับครับ อืมๆ
ไม่ใช่ว่าไม่เข้ามาช่วยอะไรเลยมาช่วยแต่ว่าภาพที่เห็นเนี่ยมันเหมือนอยู่แค่2คน
ครับครับ อา
นี่แหละนะฮะเธอก็บอกว่าเคราะห์ดีจริงๆเคราะห์ดีตรงไหนคุณผู้ชม เธอเคยเรียนศิลปะการต่อสู้มาครับ
โอ้โฮ
เนี่ยฮะเป็นมวยอ่ะเอาง่ายๆเนี่ยฮะเธอมีการจับหักข้อมือนะเนี่ยในที่เห็นเนี่ย
นี่ถือว่า เออ นี่นี่
ฮะแล้วเข่าไปเนี่ยฮะ
ใส่เข่าไป
แล้วเข่าเนี่ยจุดสำคัญเลยนะ
อา
เข้ากล่องดวงใจนะครับไอ้เสื้อฟ้าจุกนะฮะงงเหมือนกันนะแต่มันก็พยายามสู้เห็นไหม
เตะ โอ้โฮนี่เตะอีก
มันยังไม่ยอมหยุดนะแทนที่มันจะถอยมันอะไรนะมันก็พยายามจะเข้าอยู่หน่อยนึงนะแต่มันเห็นว่าน้องสู้ไง
เออ อื้อฮือ ครับ
มันก็เลยแบบว่ายึกยึกยักยักงงงอะไรอย่างเงี้ยื
อ ม
เนี่ยคุณผู้ชมฮะดูสิฮะภัยสังคมจริงๆน่ากลัวมากๆโอ้โหดูสิ
แล้วจุดเกิดเหตุเนี่ยมันคือในโรงพยาบาลไงพี่
ก็นั่นไง แล้วเนี่ยแหมโทษทันโทษนะ
อื้อฮือ
มันไม่มีความเป็นผู้ชายเลยนะ
อืม
เข้าข้างหลังด้วยนะ
ครับ
โอ้โหแย่ผมบอกเลย
โอ้โฮ
แหมแย่มากๆแย่มากๆนี่แหละนะฮะก็เดี๋ยวสุดท้ายเนี่ยเธอบอกว่าเดี๋ยวทาง โรงพยาบาลเนี่ยเขาก็จะมีการดำเนินคดีทางกฎหมาย
ครับ
ให้กับเธอนะครับส่วนเธอเองตอนนี้เธอบอกเธอออกแล้วนะ
อืม
มีคนมาถามเอาออกทำไมอ่ะเธอบอกเดี๋ยวไปช่วยงานที่บ้านดีกว่าไม่ได้เกี่ยวกับอะไรหรอกแต่ว่าก็ไปทำงานกับที่บ้านดีกว่าเพราะจริงก็คือก็แค่มาฝึกงาน
ไปทำงานที่บ้านดีกว่า ครับครับ
นะครับสุดท้ายเธอฝากบอกงี้ฮะอยากให้ทุกเพศทุกวัยถ้าเป็นไปได้
อืม
อยากให้พกอุปกรณ์ในการป้องกันตัวไว้หน่อย
ครับ
เพราะว่าไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
อืม
อย่างเธอเองเนี่ยขนาดอยู่ในโรงพยาบาลที่เต๋อบอกเห็นไหมเหตุการณ์แบบนี้มันยังเกิดขึ้นได้และที่สำคัญมันเกิดขึ้นจากคนที่ทำงานอยู่ที่นั่นซะด้วย
ครับ อืมนั่นสิ
ไม่ใช่คนนอกแอบเข้ามาด้วยนะ
ใช่
เนี่ยฮะโอ้โหภัยสังคม น่ากลัวจริงๆไม่อยากนึกภาพเลยถ้าหากว่าเธอไม่เป็นมวยคุณผู้ชม
มีทุกที่ ครับ
ถ้าหากว่าเธอสู้ไม่ได้
อืม
แล้วไอ้หื่นคนนี้ผมขอใช้คำนี้มันลากน้องเข้าไปในประตูนั้น
อื้อฮือ
อะไรมันจะเกิดขึ้นนะ เนี่ย อืม
โอ้แย่มากๆเออใช่
ต้องเอาให้หนักนะไอ้นี่นะ ผมว่าต้องเล่นถึงขั้นเจตนานะ
ครับ
ในเรื่องของแง่ของกฎหมายนะฮะมันคือเจตนานะ
อืม
เอออย่า
อันนี้นี่จริงๆนี่แค่ไล่ออกอย่างเดียวหรือว่าตักเตือนเนี่ยไม่น่าจะได้แล้วน่าจะต้องดำเนินคดีตามกฎหมายให้ถึงที่สุดเลยนะฮะเพราะว่าจริงๆ
เอาแค่ตักเตือน เออ เออ
ภาพเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญเลยล่ะ
อืมนั่นแหละมีข้อมูลเพิ่มเติมนะเขาบอกว่าผู้ชายคนนี้ชอบแบบ ชอบเมาด้วยนะเวลาอยู่ที่นั่นอ่ะ
อืม
เออทำไมยังให้ทำงานอยู่อ่ะ
นั่นสิ
มันเหมือนก่อนที่จะไล่ออกเนี่ยนะ
อืม
งง เอาฝากดูแลกันหน่อยนะครับผมว่าทุกองค์กรน่ะ
ครับ
เนาะ
อย่าคิดว่าบางทีเขาอยู่มานานหรืออะไรแบบนี้นะฮะถ้า
แหม เออ
มีการล่วงละเมิดแบบนี้เนี่ยจริงๆน้องอ่ะบอกว่าโดนตั้งแต่เป็นสมัยเด็กฝึกงานแรกๆนะฮะซึ่งจริงๆแล้วการharassment หรือว่าจริงๆการล่วงละเมิดอ่ะพี่ไม่ว่าจะทางกายวาจาใจเนี่ยจริงๆน้องไม่ควรทนตั้งแต่แรกเลย
อืม เออ
ถ้ามันมีเหตุแบบนี้เกิดขึ้นกับองค์กรใดสำนักงานใดที่ไหนก็แล้วแต่สังกัดใดที่ทำแจ้งเลย
แจ้งหัวหน้าอย่างน้อยต้องมีหัวหน้าแหละใช่ไหมแจ้งหัวหน้าก่อนนะครับ
ครับ นะฮะอ้าวคราวนี้ไปต่อกันอีกเรื่องหนึ่งเย็นหน่อยแต่ก็ร้อนบ้าง
อะไรอ่ะ อะไรเย็นหน่อยแต่ก็ร้อนบ้าง
<laughs> เย็นหน่อยแต่ก็ร้อนบ้าง
คืออะไรอ่ะ
มันเป็นเรื่องของชานมครับผมชานมเนี่ย
อ๋อ
ปกติแล้วก็เป็น เครื่องดื่ม
ครับ
ดับร้อนที่บ้านเราเนี่ยก็จะคุ้นชินกันอย่างดี
อ่ะ เป็นยอดนิยมแล้วเพราะว่าตอนนี้ต่างชาติชอบกินมาก
ยอดนิยม ถามว่าชานมแก้วละ100 บาท
ฮะ
แพงไปไหม ถ้าพูดว่าอะชานมตามห้างผมพูดถึงราคาแล้วกัน ราคาของชานมเนี่ย
ครับ
ตาม รถเข็นไปจนถึงขึ้นห้าง
อืมอืม อืมอืม
มันก็มีในราคาของมันมันก็มีตั้งแต่30 บาทก็มี
เออเออ
29 บาทก็มี
เออ15 บาทก็มีทุกวันนี้
100 กว่าบาทก็มี
ล่าสุดผมกินมาล่าสุดเนี่ยนะเป็นชาไทยมีใส่ไข่มุกเม็ดปลาด้วยนะ
ครับครับ
80 บาทในห้าง
80 บาท
เออในห้างนี่ 100เหรอ
แต่นี่ในห้างแต่อันนี้เป็นชานมแก้วละ100 บาทแล้วเป็นรถเข็นที่ขายอยู่ตรงแยกอโศก
เหรอ
ครับพี่ เป็นไง
เฮ้ยเหรอ
ในความเย็นก็มีความร้อนอยู่
เออเออเออร้อนใจตอนจ่ายตังค์อ่ะ
นะฮะ ผู้ใช้ TikTok รายนี้ครับผมเขาออกมาโพสต์ว่าไปซื้อชานมมาก็เป็นร้านแบบนี้แหละฮะคุณผู้ชม
เออ
ข้างทางครับราคาเหรอฮะ100 บาทครับก็เลยกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์บนโลกออนไลน์ครับว่าราคานี้เนี่ยมันสมเหตุสมผลไหมล่าสุดเขาก็มีการลงไปสำรวจบริเวณแยกอโศกได้ข้อมูลจากพี่วินมอเตอร์ไซค์นะฮะบริเวณแยกอโศกว่าร้านขายน้ำนี้เนี่ยคนที่ ร้านที่คนแชร์ในโลกโซเชียลเนี่ยเขาจะมาขายในช่วงประมาณ3 ทุ่มถึง4 ทุ่ม
ขายชั่วโมงเดียวด้วย
ขายชั่วโมงเดียวด้วยโอ้โหพี่แก้วละ
แก้วละ 100
100ขายสัก5 แก้วก็กลับบ้านนอนสบายแล้ว
เป็นช้อนเงินแท้อย่างงี้เปล่า เป็นช้อนเงินแท้เปล่า
หรือเปล่า หรือว่าชาที่ใช้เนี่ยเป็นชามาจากรัฐอัสสัม
โอ้โห
ซึ่งเดินทางไปเก็บเกี่ยว
เหรอ ยอดภูเขา
ยอดใบมาเองจากรัฐอัสสัม
เออเอา
อันนี้ไม่รู้
เออไม่รู้ไงไม่รู้
อันนี้ไม่รู้
เออเออ
นะฮะซึ่งร้านนี้ที่มาขายเนี่ยนะฮะคือเพิ่งมาขายเมื่อประมาณช่วงปลายปีที่แล้วคนขายเนี่ยเป็นผู้ชายครับอายุประมาณ
ครับ เออ
50-60 ปี
ฮะ
แต่ยืนยันว่าเป็นคนไทยหรือไม่ ก็ยืนยันไม่ค่อยได้
เขาพูดไม่ค่อยชัดไม่ใช่เหรอพูดไม่ค่อยชัดใช่ไหม
นะฮะเพราะพูดไทยไม่ค่อยชัดนะครับผมจะพูดเนี่ยรู้สึกว่าเหมือนติดสำเนียงจีนมากกว่า
โอ้ โอ้โอ้
นะฮะแต่ว่าพูดภาษาต่างประเทศได้ก็คือน่าจะพูดภาษาอังกฤษได้คล่อง
เอางั้น ยอดใบชาอาจจะมาเทือกเขาหิมาลัยอย่างงี้ป่ะ
อ๋อ
เออเป็นไปได้ไหมล่ะ
หรือ
แล้วเขาเดินไปเอาแล้วเขาแบกมา
เหลียงซาน
ทำไมออกเป็นแนวกำลังภายในวะ
เพราะว่าอ้าวนี่ไง
คุณดูจี้กงที่ช่องเก้ามากไปป่ะเนี่ย
เขาก็นี่ปีเขาบอกว่าพูดไทยติดเชื้อสายจีน
ฮะ อ๋อเหรอเออเออ
อ๋อก็เลยคิดว่าไม่น่าจะเป็นอัสสัมอาจจะเป็นเหลียงซานหรือเปล่า
อ่าอ่า อ่าอ่าอ่าครับผม
ครับผม นะฮะแล้วก็บอกว่าตั้งแต่ร้านน้ำร้านนี้มาขายเนี่ยนะฮะมีผู้โดยสารที่มานั่งวินมอเตอร์ไซค์เนี่ยมาบ่นเยอะมากเลยว่าทำไมืพี่เขาขายน้ำแพงจัง
อ ม
ดูมันก็เป็นรถเข็นธรรมดา
อื ม
แก้วบางทีเนี่ยก็โดนแก้วละ80 บาทบ้าง100 บาทบ้างนะฮะทั้งที่คนที่ซื้อเนี่ยก็เป็นคนทำงานรับจ้างทั่วไป
เออเออ ครับ
คือเป็นขาจรเดินผ่านไปผ่านมาทำงานแถวนั้นแล้วก็ซื้อแล้วก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะร้านข้างทางเนี่ยทำไมถึงขายชานมแพงขนาดนี้
เออ เออ
นะฮะผู้โพสต์ลงเนี่ยก็ยืนยันนะฮะว่าที่สำคัญนอกจากขายราคาแพงแล้วเขายังไม่ติดป้ายราคาระบุอีกด้วยว่า น้ำแต่ละชนิดที่ขายเนี่ยราคาเท่าไหร่
อ่าอ่า
ก็เลยเป็นออกมาสไตล์นี้แหละฮะอยากคิด80 บาทก็คิดอยากคิด 100ก็คิด
เออ เออ เออแต่อันนี้อยากให้ผู้ชมมองเป็นสองมุมนะ
ครับ
ผมว่าเราก็ต้องมองในมุมของเขาด้วยนะครับ
ว่าเขาเหลียงซานเดินทางไกล
ไม่ใช่สิมันเป็นเรื่องของความพึงพอใจในการซื้อขายแล้วก็เป็นความประมาทในการซื้อของเราเนกอะป่ะ
ครับครับ
เวลาเราซื้อของเราต้องถามราคาเขาก่อนไง
ใช่ใช่ใช่
ก็นี่คุณไม่ถามอ่ะพอคุณไม่ถามปุ๊บเขาชงมาตามนี้มันก็เลยต้องเลยตามเลยอันนี้อันดับแรก
ครับ อ่า
อันดับสองนะครับบริเวณนี้ต้องยอมรับนะครับมันมีโรงแรมแล้วก็มันมีโฮสเทลอยู่ชาวต่างชาติอยู่เยอะ
อืม ครับ เป็นย่านท่องเที่ยว
เขาอาจจะขายตั้งราคานี้ไว้ เน้นไปที่ชาวต่างชาติ
อ่า
ทีนี้พอคนไทยมาเขาก็เลยแบบก็เนียนไปด้วย
อ๋อครับ
ก็เนียนไปด้วยอะไรประมาณนี้นะ
อืม
เราก็มองเป็นสองมุมแล้วกันแต่ที่แน่ๆคือมันราคามันเกินไป
ครับ
นะฮะทาง
อืม
มันผิดกฎหมายใช่ไหมนี้แล้วกัน
อืม
เออนะผิดกฎหมายนะฮะจริงๆแล้วแจ้งได้นะ
ครับ
แจ้งได้นะราคามันเกินไปมาก
อืมอันนี้ต้องฝากเทศกิจไหมพี่เทศกิจก็ต้องไปดูหน่อย
เออเนอะเออเขาให้จอดเหรอตรงเนี้ย
อืม
จอดได้เหรอ
นั่นสิฮะแต่แถวนั้นก็ไม่ทราบเหมือนกันนะเพราะว่าแยกอโศกตรงข้ามไปก็เป็นซอยหนึ่งอื
ใช่ไหม อะไร <laughs> คุณมาซอยหนึ่งแล้วคุณอือนี่คืออะไร
ม ฮะ อ่ะก็ข้ามไปก็เป็นซอยหนึ่งถ้าใครไปแยกอโศกก็จะรู้
อ่า
พิ้ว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 อ่ะ
เออ <laughs> เต๋อนี่นะจริงๆเลยเราต้องเบาลงแล้วนะ
ครับ ครับขอโทษครับ
เราชอบไปเที่ยวกลางคืน
เฮ้ยพี่ผมไม่ได้ไป <laughs> ผมคนกรุงเทพเฉย
เหรอคุณผู้ชมฮะอันนี้เป็นอีกหนึ่งข่าวนะครับพอจะมีเวลาไหมทีมงานมีเนาะอันนี้เอามาฝากเอาไว้นะฮะคือโซเชียลเนี่ยเขาไปชื่นชมเภสัชกรหญิงคนหนึ่งเธอน่ารักมากๆมีวัยรุ่นคนหนึ่งผู้ชมฮะเข้ามาที่ร้านขายยาเสร็จแล้วเนี่ยฮะมาบอกว่าอยากจะขอซื้อยายี่ห้อนี้
ครับ อืม
ระบุเลยนะ
ครับ
เธอก็เอ๊ะเลยไงว่าเอ๊ะปกติคนเราเวลาจะมาที่ร้านขายยาเนี่ยเจอเภสัชปุ๊บจะมาบอกอาการ
อา
เต๋อเป็นไหมพี่เป็นนะ
เป็นครับ
พี่ออกผมเป็นอย่างนี้อย่างนี้ครับมี
ปวดปวดปวดอย่างงี้ครับ
ยาอะไรแนะนำไหม
ครับครับ
พอเขาแนะนำเสร็จปุ๊บเราถึงจะบอกว่าเฮ้ยมียี่ห้อนี้ไหมล่ะ
อืม
เคยใช้อยู่
ครับครับ
หรือเพื่อนเคยบอก
อา
แต่เด็กคนนี้ไม่อย่างนั้นฮะเดินไปถึงปุ๊บบอกเลยว่าอยากได้ยี่ห้อนี้
อืม
เธอก็เลยแบบเอ๊ะถ้าจะไม่ดีเธอก็เลยถามดูฮะเอาไปทำอะไรอ่ะ
ครับ
อาการเป็นยังไงเหรอเขาบอกเหมือนเจ็บคอไออะไรอย่างเงี้ยเธอบอกเอายาไปกินสิเอายาไปกินมันดีกว่าเยอะ
อืม อ้อ ครับครับครับ
แต่ว่าคนคนนี้บอกไม่เอาจะเอายี่ห้อนี้มันเป็นน้ำ
อืม
เธอก็เลยเอะใจว่าเฮ้ยงั้นไม่ใช่ละ น่าจะเป็นวัยรุ่นที่เน้นมึน
อืม
มันจะมียาบางชนิดฮะมันพอมันมีการดื่มเข้าไปอ่ะมันจะทำให้มีการมึนๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ อืม
เธอก็เลย ชมคลิปดีกว่าไม่บอกเชิญฮะ
ผู้ใหญ่กินใช่ไหม ไดอะไรนะ
ซีเฟนดิล
ดีเฟนดิล
ซีเฟนดิล
ซีเฟนดิลเหรอ ยาแก้ไอแล้วไอแห้งหรือไอมีเสมหะคะ
มีเสมหะครับ
มีเสมหะใช่ไหมถ้าเสมหะใช้เป็นตัวละลายเสมหะดีกว่าแบบนั้นนะมันเหมาะกับไอแห้ง ใช่แล้วก็ถ้าผู้ใหญ่กินเนี่ยใช้แบบเม็ดได้เลยทำไมต้องกินแบบน้ำอ่ะ ฮะ
ครับ
แบบเม็ดไหมแบบเม็ดกินง่ายกว่า
อยากได้แบบน้ำครับ
อยากได้แบบน้ำเหรอเรากินเองเหรอ ทำไมเอาแบบน้ำอ่ะ ฮะเอาไงดีเอาเม็ดหรือเอาน้ำ <laughs> เอาน้ำไม่มี มีแต่แบบเม็ดจ้า ผู้ใหญ่กินใช่ไหม
นั่นแหละครับคุณผู้ชมสุดท้ายไม่ขายครับ
ได
ครับ
เธอบอกเธอพอจะเดาเจตนาได้เลยสงสัยเอาไปผสมกับพวกเครื่องดื่ม
อา อ๋อ
นะสุดท้ายมันจะกลายเป็นพวกการผสมเพื่อดื่มให้มึนเมา
อ๋อ
เธอห่วงฮะกลัวว่าจะไปทำพวกที่เขาเรียกว่ายาโปรไอยาชนิดนี้ฮะมันจะทำให้ร่างกายเนี่ยมันมีความรู้สึกเบื่ออาหาร
ครับ ครับ
ผิวจะดำใจสั่นเต้นเร็วปวดท้องไม่ดีกับร่างกายเอาง่ายๆถ้าแรงสุดก็คือหัวใจหยุดเต้นเลยครับ
อืม โอ้โฮ
เธอเลยตัดสินใจไม่ขายให้ฮะเพราะว่าเจตนาดูแปลกๆสงสัยจะเอาไปผสมเพื่อเป็นสิ่งมึนเมา
ครับครับ อืม ครับ
นี่แหละนะฮะคนก็เข้าไปชื่นชมกันเธอก็ฝากบอกด้วยบอกผู้ปกครองเนี่ยต้องหมั่นตรวจกันหน่อยนะ
ครับครับ
ดูเด็กของท่านกันหน่อยเพราะว่าเนี่ยบางทีก็มาซื้อกันอย่างเงี้ย
อืม
ผู้ปกครองไม่รู้หรอก
ครับ
ซื้อเสร็จก็เอาไปกินเลย
เออ
เนี่ยแหละนะฮะเอามาให้ดูกันนะครับ
นะฮะโอ้เนี่ยต้องชื่นชมเภสัชกร
ใช่
นะฮะว่ามีไหวพริบดีด้วยมีจรรยาบรรณมีไหวพริบที่ดีด้วยนะฮะรู้ว่าน้องซื้อไปแล้วจะไปใช้แบบผิดวิธีอ้าวถ้าพูดถึงรองเท้านิรภัยนะฮะและอุปกรณ์
มีจรรยาบรรณ ครับ
safety อันดับหนึ่งของไทยนะครับในแวดวงอุตสาหกรรมก็ต้องนี่แพงโกลินครับผมเพราะเป็นรองเท้า safety ที่ได้รับการรับรองมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมมอก.และมาตรฐานรองเท้านิรภัย EN 345 จากประเทศยุโรปด้วยใส่แล้วปลอดภัยกันลื่นกันน้ำมันกันสารเคมีพื้นรองเท้ากันแทงทะลุได้และมีหัวเหล็กกันกระแทกตรงปลายรองเท้าที่สามารถรองรับน้ำหนักกดทับได้ถึง2ตันส่วนดีไซน์ไม่ต่างจากรองเท้าแฟชั่นเลยนะครับจะใส่ทำงานหรือใส่ไปเที่ยวก็ได้มีทั้งแนวรองเท้า hiking และสปอร์ต
แพงโกรินนะครับมีสินค้าอุปกรณ์ safety อื่นๆอีกด้วยนะฮะที่ป้องกันตัวเราแบบครบวงจรเลยนะครับตั้งแต่หัวจรดเท้าครับสำหรับผู้ที่สนใจสามารถสั่งซื้อได้ผ่านทางช่องทางออนไลน์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะฮะทีมงานมาเลยนี่ฮะนี่แหละนะฮะและพิเศษสุดนะครับเมื่อซื้อผ่านช่องทางออนไลน์นะครับแพงโกลินกับโปรโมชั่นสุดคุ้มครับรับไปเลยนี่คุณผู้ชมตั้งใจฟังนะฮะคุ้มมากๆผมบอกให้ส่วนลด 5% ครับเมื่อซื้อรองเท้าหรือ PPE ครบ 1,000 บาทถึง 2,999 บาทนะครับถ้าหากว่าซื้อรองเท้าหรือ PPE ครับครบ 3,000 บาทขึ้นไปรับไปเลยฮะส่วนลด 10% และแถมฟรีครับชุด Altitech นะฮะรุ่น 2,000 ไซส์ L นะฮะอีก 1 ชุดครับนอกจากนี้ครับเมื่อซื้อสินค้าทุกๆ500 บาทนะฮะแถมฟรีครับหน้ากากแพงโกแคร์นะฮะ1ชิ้นครับผมโปรโมชั่นพิเศษแบบนี้นะฮะเฉพาะผู้ที่สั่งซื้อผ่านทางช่องทางออนไลน์ตั้งแต่วันนี้จนถึง 30 มิถุนายนนี้เท่านั้นครับ
นี่และสำหรับใครนะครับที่อยากจะไปดูไปเลือกสินค้าต่างๆและเทคโนโลยีเพื่อความปลอดภัยของแพงโกลินนะครับก็สามารถไปกันได้ที่งานความปลอดภัยและอาชีวอนามัยแห่งชาติ Thailand Safe at Work ครั้งที่ 36 ซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 19 ถึง 21 มิถุนายนนี้นะครับณ Impact เมืองทองธานีฮอลล์ 11 และ 12 นะฮะ ไปกันที่บูธแพงโกลินตำแหน่ง C1 นะฮะ บูธแพงโกลินอยู่ที่ตำแหน่ง C1 พบกับโปรโมชั่นสุดพิเศษเฉพาะภายในงานนี้เท่านั้น พร้อมกิจกรรมแจกของรางวัลอีกเพียบงานนี้ห้ามพลาดไปเจอกันได้ครับ นี่
อ้าวเรียนเชิญนะครับสวยนะสวยนะ นี่แหละนะฮะ ผมบอกเลยใส่ได้หมดนะจะวัยรุ่นวัยทำงาน
ครับ
วัยผู้ใหญ่วัยเกษียณได้หมดเลย
ปลอดภัยด้วย
นะฮะเดี๋ยวขออนุญาตพักสักครู่นะฮะเดี๋ยวกลับมาครับ
ครับผม